บังคับพวกมา
หัวไปฝ่ายนู้น
จุ่มกันมาจุ่มกันมาจุ่มกันจุ่มจุ่มจุ่มกันมา
จุ่มไปจุ่มไปอย่าให้ตึงอย่าให้หย่อนอย่าให้หย่อน
จุ่มกันมา เราวนอยู่ตรงหน้าเขา
มาฝ่ายนี้แล้วมาฝ่ายนี้แล้วท้องเรือแล้วท้องเรือท้องเรือท้องเรือลอดไปแล้ว
มามามานี่มันมาทางนี้แล้ว
ลอดไปซ้ายแล้วลอดไปซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลอดไปทางซ้ายแล้ว
วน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 
มันหนังอินเดียเลยนะขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ยกมา เอาบีมาดึงบีมาดึง
วนอยู่นะ
น่าจะดึงได้แล้วแต่ระวังนะมันกระชากนะ
มันจะเข้าใต้ท้องอย่างเดียว
อะไรมันออกมาแล้ว
ยอมไหม ยอมแล้วยอมแล้วลูก
จ้านะนอนนอน
อ๋อ
เอาไปนอกล้วงดิแล้วไม่ล้วงลงไปอ่ะ
เอา นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว
อืมแล้วไม่ล้วง
วนมันวนมันวนเดี๋ยววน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 อีกรอบเดียว เอานุ่นออก
โอ้ติดนิดเดียวเอง
เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวต้นหางนะ
เอาไปเลย
เดี๋ยวอ่า
อ่า
แล้วกู เฮ้ยเป็นชายย่างเป็นชายย่าง
ก๊อกกระทงเอาถอยมา
อะไรได้มาสามสิบได้ไหมถึงไหมได้นะ
เอาไป
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาอ่ายอมแล้ว
เอาอันนี้ปลด เข้า